ทรมานหูจนลายตา สั่นผวาจากนั้นถึงคำเสื้ออะไรที่ช่วยทำให้ท้องฉันมันอุ่นใจ เดินเข้ามาที่หน้าร้านฉัน กินอะไรสั่งมาให้ไว ถ้าไม่สั่งจะไล่ไป อย่ามาไกล ลากันเลยผัดกะเพราพิเศษกะเพราของไทยข้าวเหนียวมีไก่ส้มตำไส้ถั่ว สั่งข้าวมันไก่ต้มหัวปลาไหลสั่งยี่สิบตัว ว้าวว้าวลูกค้ามันสั่งก็ต้องทำใจเอาหมูไก่มาผัดใส่จาน เอาเนื้อมาวางกะใบกะเพราที่เน่าเต็มที เอาหอมที่บูดมาผัดรวมกันใส่ใส่จานลูกค้ากินอยู่ดี ไม่ต้องสนว่ารายนี้จะเข้าโรงพยาบาลอืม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 ต้องมาเจอลูกค้าราชา มันสั่งของแพงสั่งเยอะไม่ไหว โดนสักทีจะเสียใจ ต้องให้มาได้เจอดี สุดจะทนหิวจนไม่ไหว กินลงไปคงชีวิตดีดี เอามาเสิร์ฟให้ผมที่นาทีนี้ คงต้องรอผัดกะเพราพิเศษที่สั่งเอาไว้ อาหารชุดใหญ่กินเลยรัวรัวรสชาติเป็นไง เธอรู้แค่ไหน เธอไม่ลองดูว้าวว้าวอักษรในคำก็เริ่มตกใจ แกงไก่มาแต่มาว่า อาหารจานหลักช่างทรมานก็ขายทันที อาหารกลางคืนมึงอย่าอุ่นมาขาย ถ้ากูมาซื้อกูไม่ได้เด็กฟรี จะไม่ทนอยู่ร้านนี้ให้ทรมานเย้ แค่ได้กินดินวันว่าจะ เมื่อว่าฉันกำลังเจอเธอยา กินน้ำยา อะไรปลูกผมของผู้ชาย ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะเจอ กินลงไปแค่นั้นเธอได้พบเธอ คือพบโลกพอ สั่งวานได้ทำเธอไม่พอใจเดี๋ยวคืนตังให้เขานะ อาหารที่ทำเธอไม่กินมันก็ไปโดยดี วันนี้มาทานแกงกับไรชา ใส่ลูกค้าบนไม่มีใหญ่ดี ลูกค้าก็ทน หนึ่งคนนี้ที่โยนบาดา วันทำเรื่องกูว่าจะ เพื่อจะส่งเธอคุณที่ว่าดูว่า มีลูกค้ารอคุณจะใช้จ่ายบริการเขาให้ดีพอ วันให้คุณคือโซที่เขาเลือกเธอ คุณใช้ใจผม